ปลูกถั่วลันเตาปีหนึ่งคือได้กินสะใจมากเลย ปลูกมาห้าปีแล้วนะคะ
Mm.
ลองกินดิโอ
That one's
้ ย กว่าจะได้กินแต่ละลูกดูดิคะโอเคเดี๋ยวไปเก็บเชอร์รี่
that one's really yellow.
เอ้ยไม่ใช่
Raspberries.
เดี๋ยวไปเก็บราสเบอร์รี่กัน ปีนี้ดาเลนเล็มซะหัวโกรธเลยนะคะ ก็ยังพอมีให้เห็น
Eleven.
หลอมแหลมหน่อยๆ ผักสวนครัวปีนี้ก็ปลูกแบบนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้ปลูกเยอะเลยเขือเทศปีนี้ดูดิ แล้วก็อันนี้ ผักชี ปลูกไว้แล้วก็นี่ให้เพื่อนไปนะคะ ให้รากผักชีเพื่อนไป
Mm.
กอกอหนึ่งอ่ะกอใหญ่ ๆ เลยนะ แล้ว ก็เก็บไว้นิดหน่อย
That did not work.
เดี๋ยวไม่แน่นะ เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดไว้นะคะ แล้วมีโอกาสกลับไทยนะ จะถือกลับไปแจกที่เมืองไทย ฮัลโหล นี่สตรอเบอรี่ดูดิ ย้ายมาจากกระถางแปลงผักตรงนู้นนะคะดาเลนใช้มือดึงเร็วกว่า <laughs> ดาเลนปีนขึ้นไปเก็บข้างบนเลย ตัดได้ไหมลูก
Look at how much I got.
โอ้สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chalita Sjo ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาไปเก็บราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มีถั่วลันเตานะคะ เนี่ยเก็บไปสองรอบรอบที่แล้วเก็บไปถุงซิปล็อกแกลลอนอะเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เก็บไปแจกเอ่อเพื่อนเอาไปให้เพื่อนแล้วก็ให้ญาติญาตินะคะ
Hey guys, I found a strawberry.
Chalita บอกว่าเจอสตรอเบอรี่ <coughs> เนี่ยถั่วลันเตาดูดิทุกคน ปลูกถั่วลันเตาปีหนึ่งคือได้กินสะใจมากเลยนะคะ จริงๆแล้วว่าเพิ่งได้เก็บมาสองวีคนะ แล้วก็ก่อนไปหาแม่เราก็เก็บไปแล้วรอบหนึ่ง คือเยอะมากดกมากดูดิดาเลนกับ Chalita จะไปเก็บราสเบอร์รี่กันนะคะ ปีนี้ยังไม่ได้พาเพื่อนๆมาชมสวนรอบบ้านเลย นี่เดี๋ยวพามาดูเชอร์รี่ เชอร์รี่
Oh, oh, I wonder.
เชอร์รี่
I see a cherry.
ปีที่แล้วได้เชอร์รี่ลูกหนึ่ง
I see two of them.
Should we try it?
<laughs> ดู ดิ ดูดิดูดิ
Well, look, look the ones up top.
มีเชอร์รี่สอง ลูก
Should we try one?
เฮ้ย ฝั่งนี้ก็มีนี่ ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนั้นก็มีหลายลูก โอเค honey try try
Me wanna try.
Uh, let's see, up here.
อ่าฮะ เดี๋ยวให้ชาลิต้า
I love cherries
ทาน
more than everyone.
ให้ Chalita ลองลองกินเชอร์รี่ โอ้ย กว่าจะได้แต่ละลูก
Yay.
ปลูกมาห้าปีแล้วนะคะ
Mm.
ลองกินดิ แท้กินดิลูก
Eh,
ฮะ
dirty.
What?
It's dirty.
What, for my hand? Eat it. It's not dirty.
ไม่ใช่ไม่ใช่ ลูกมัน
That's part of the skin.
มันช้ำเฉยๆอยู่
And cherries have pits, so watch out. That one's not ready.
โอ
Look at that one's
้ ย กว่าจะได้กินแต่ละลูกดูดิคะ
that one's really yellow.
เนี่ย มีปีนี้ได้ประมาณสิบ
That looks sweet.
ลูกต้นนี้
Really sweet. Uh, looks like they've already gotten kind of messed
ข้างบน มี
Where do I put the seed?
up.
ฮะ
Where do I put the seed?
Just on the ground.
ทิ้งลงพื้นเลยลูก
Bummer.
I'll put it by.
โอ้ มีแมลงหรืออะไรมาเจาะกินเนี่ย อันนี้ให้แม็กแล้วกันนะลูกนะ นี่ <laughs> แม็กชอบกินเหรอผลไม้
He runs.
โอเค เดี๋ยวไปเก็บเชอร์รี่ เอ้ย ไม่ใช่
Raspberries!
เดี๋ยวไปเก็บราสเบอร์รี่กัน
Come on, let's go!
นี่ลูกลูกแพร
Oh.
ลูกแพรปีนี้ดะเลนเล็มซะหัวโกนเลยนะคะ
One, two,
แต่ว่าก็ยังมีนะ
three,
ยังมีลูกมาหลอมแหลมหลอมแหลมให้เก็บนะคะ
Over here.
ปีนี้
four, five, six, seven, eight, nine,
ก็ยังพอมีให้เห็น
ten, eleven.
หลอมแหลมหน่อยๆ มีแบบว่ากิ่งละลูกสองลูกนะ
Going to pick raspberries, twelve.
ทุกคน ไม่เป็นไร
Where, where are they all?
นี่นี่ข้างบนนี้
Oh, they're hiding in the leaves.
ดูดิ
There's more right there.
หน้าร้อนอากาศยังอึมครึมอยู่เลยทุกคน โอ้ย ผักสวนครัวปีนี้ก็ปลูกแบบนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้ปลูกเยอะเลย
Holy
ผักสลัด อันนี้ก็ตัดไปฝากเพื่อนฝากญาติ หลายรอบแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะตัดมาทานแล้วก็ตัดไปให้ไก่นะ <sighs> ถั่ว ลันเตา
You guys want to pick raspberries?
ถั่วลันเตา แล้วก็มะเขือเทศปีนี้ดูดิ คือแบบโตช้ามาก อากาศแบบยังเย็น
Look at Mommy's plant.
ยังเย็นอยู่เลยนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ผักชีปลูกไว้ แล้วก็นี่ให้เพื่อนไปนะคะ ให้รากผักชีเพื่อนไป
Mm.
กอกอหนึ่งอ่ะ กอใหญ่ๆเลยนะ แล้ว ก็เก็บไว้นิดหน่อยโอ้ย
That did not work.
sorry ลุงเก็บไว้นิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาเมล็ดเก็บไว้ปลูกนะคะ ปีนี้เดี๋ยวต้องรีดเมล็ดเก็บเมล็ดไว้ดีๆ เพราะว่าปีที่แล้วอะแขวนไว้แล้วความชื้นอะทำให้เม็ดผักชีขึ้นรา เราเลยทิ้งไปหมดเลยนะคะ ก็
Bumblebee, bumblebee.
เอามาโรยๆตรงนี้ทิ้งไว้ใช่ไหมแล้วก็ที่เหลือก็ทิ้งขยะไปเลยนะคะ เพราะว่ามันมันขึ้นราไงเราก็ไม่กล้าปลูกนะคะ กลัวเขาติดเชื้อ โอเค ปีนี้นะ ถ้าได้เมล็ดผักชีตากแห้งเรียบร้อย เราจะรีบเก็บใส่ถุงไว้ปลูกปีหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวหน้าหนาวจะโรยเมล็ดทิ้งไว้ด้วยนะ โอ้ยผักสวนครัวปีนี้คือแบบว่า จิ้มลิ้มน่ารักนะคะ นี่นี่นี่พามาดูอันนี้ อันนี้ใบขึ้นช่ายนะ ไม่หอมเท่าของเมืองไทยนะคะ ก็กิ่งก็โอเค แต่ว่าใบมันใหญ่ๆแบบ มันไม่ได้อารมณ์เหมือนขึ้นช่ายที่เราทานสุกี้ว่าเมืองไทยอะ่ะแล้วก็นี้ก็เดซี่ปลูกดอกเดซี่ไว้นะคะสองกระบะตรงนู้น ดอกยังไม่ออกออกนิดหน่อยนี่นี่ออกดอกตุมๆ ปีนี้มีแต่ดอกไม้สีขาวนะคะ อันนี้ก็ foxglove นะคะ foxglove อันนี้ดอกร่วงหมดแล้ว แล้วก็เป็นเมล็ดเนี่ยจะเก็บเมล็ดไว้นะคะ เดี๋ยวไม่แน่นะ เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดไว้นะคะ แล้วมีโอกาสกลับไทยนะ จะถือกลับไปแจกที่เมืองไทย เพราะว่า ไปรษณีย์ที่นี่ไม่ให้ส่งเมล็ดพันธุ์นะคะ เพราะว่าเมืองไทยอ่ะเขาห้าม เมืองไทยไม่ให้นำเข้าเมล็ดพันธุ์นะ เออ ครั้งที่แล้วที่เราส่งเมล็ดมะเขือเทศไปอ่ะ เขาถามว่าอะไรบอกเมล็ดพันธุ์ผักเขาบอกว่าเมืองไทยไม่รับ
Wow, check this out.
แต่ว่า ไม่รู้เขาทำยังไงเขาช่วยเรา
Look at the size of this leaf.
วิธีไหนไม่รู้นะคะ เขาใส่อะไรลงไปไม่รู้เพราะว่าเอ
Oh.
เราบอกเขาว่าเราส่งไปให้พ่อ
What?
เอ อเขา
Put my head up for size.
ก็เลยเขาก็เลยทำให้นะคะ
No, my head is
That is a massive
อันนี้เป็น
totally bigger than that.
เอ่อ what they call
rhubarb.
rhubarb เขาเขาเรียกว่า rhubarb นะคะ เป็นผักเมล็ดได้เมล็ด
I can touch the
Red.
พันธุ์มาจาก
Daddy, I can touch
น้า
the tallest flower.
น้าของเพื่อน นะ เขาให้ มาแบบ
Daddy, I can touch the tallest.
เราโรยไว้ตั้งแต่ ปีที่แล้วนะคะ
They're all the way up there.
ปกติเห็นเขาบอกว่าเอาไปทำอาหารทำขนมหวานอะไรอย่างเงี้ย
One,
แล้วก็นี่เป็นใบ
go!
You eat this part
โหระพาปักชำไว้นะคะ พริกดูดิ
from chink to chink.
คือแบบว่าไม่ได้ลูก อันนี้ก็พริก อันนี้ก็ อะไรอ่ะ อันนี้ bell pepper แล้วก็อันนี้ก็เป็นพริกดูดิ
Look at all this.
อากาศแบบ
Now he doesn't want it.
แย่มากอ่ะ ปลูกอะไรก็หล่อมแหลมหล่อมแหลมแบบนี้เนาะ ดูเหมือนจะออกดอกนะคะ แต่ดูแก่นๆเนาะ หรือเป็นพันธุ์เตี้ย <laughs> แล้วก็ ม
He doesn't like to eat it whole.
ี สมุนไพรนิดหน่อยนะ แล้วก
He doesn't like to eat it whole.
็ ต้นไม้ที่เราปลูกส่วนใหญ่นี่เขาจะเกิดใหม่ทุกปีนะ แล้วก็อันนี้เราลงข้าวโพดไว้นะคะ ข้าวโพดก็ไม่งาม เออ อากาศแบบว่าไม่ summer ไม่ อากาศไม่ดีอ่ะ
Know what it is.
อันนี้เป็นอาร์ติโชกนะคะ อาร์ติโชกเนี่ยรากเขาจะใหญ่แล้วก็ลึกมากๆ พอเราย้ายใส่กระถางนะ เลยได้ต้นแค่นี้ ทุกปีเราปลูกในกระบะปลูกผัก
And he ran over here and then
ทุกปีเราปลูกในกระบะปลูกผักนะจะงามนะ เดซี่
I think it was.
เดซี่ เดซี่กำลังแตกเลย
Daddy, it was this.
แล้วก็ลูกพลัมปีนี้มีนิดหน่อย แต่เล็มๆไปหมดแล้วนะคะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเก็บราสเบอร์รี่กันนะคะ แล้วก็จะมาเก็บถั่วลันถั่วลันเตา
We only, this isn't big enough. Do raspberries first.
ราสเบอร์รี่
Raspberries!
เก็บราสเบอร์รี่
Raspberries. I think I heard you say that one. Raspberries.
อันนี้เชอร์รี่อ้าวไม่ใช่สตรอเบอรี่นะคะ เราแยกสตรอเบอรี่ลง กระถางเล็ก
Yeah, don't sneeze at me.
ๆเล็กๆที่แขวนอยู่ตามนั้นอะเอาไปแยกนะคะ ก็ปลูกเล่นๆ แล้วก็เอาไว้ตรงเล้าไก่เดี๋ยวพาไปดูสตรอเบอรี่กัน ส่วนหลังบ้านปีนี้คือแบบว่า ปลูกผักน้อยมาก ก็ได้ ได้ชื่นชมผักแล้วก็ได้ทานผักสลัดนิดหน่อยนะคะ นี่สตรอเบอรี่ดูดิ ย้ายมาจากกระถางแปลงผักตรงนู้นนะคะ อ๋อแล้วก็มีลิลลี่ด้วยนี่ มีลิลลี่นะคะ ปลูกลิลลี่ไว้ในนี้ <laughs> ทุกปีตรงนี้จะปลูกอ่าดอกอะไรนะ ดาวกระจาย จะปลูกดาวกระจายนี้ย้ายลิลลี่มาเลยนะคะ ให้ลิลลี่อยู่ตรงนี้ไปเลยนะคะ เขาจะเกิดเองทุกปี แล้วก็อันนี้เป็นไฮเดรนเยียพันธุ์ขาวพันเลื้อย อันนี้เป็นไฮเดรนเยียพันเลื้อยนะคะ ดาเลนเรียกละ ดาเลนเรียกละ โอเคโอเค เก็บราสเบอร์รี่ เก็บราสเบอร์รี่เร็วเร็วเร็ว
Hey, walked away.
<laughs> เดินหนี เดินหนี
Half of it.
ดาเลนบ่นเดินหนี จะเก็บราสเบอร์รี่เอาเร็วๆค่ะ
Then threw it.
Not a raspberry.
อ๋อ วันนี้ได้ไข่ฟองหนึ่ง
<laughs> Okay.
โอเค
Mama, mama, mia.
Okay.
มา
All right.
โอเคลูกเอาช่วยกันช่วยกันเร็วๆ
Strawberries.
โอ้ย ราสเบอร์รี่ดกๆนะจ๊ะ วันที่เอาไปบ้านพี่สาวอะบ้านแม่ หลานดารินชอบนะคะ เขานั่งทานแล้วเขาก็เขาก็คุยกันว่า
Mama, mommy.
เออ ซื้อมาจากที่ไหนทำไมอร่อยอะไรเงี้ย บอกไม่ได้ซื้อเก็บจากข้างบ้านอะไรเงี้ย เขาชอบเขาชอบมากเลย
Are you okay?
หลานสะใภ้หลานสะใภ้ดาเลนนะคะ
I always get poked.
I know.
กับพี่สะใภ้อืม เขาบอกว่าอร่อยซื้อมาจาก
I want to set this down, but
Ow!
ไหน
Max will.
ที่เราได้พันธุ์มาข้างบ้านนะคะ
Chalita's giving me free raspberries.
ข้างบ้านก็ให้กิ่งมา กิ่งกับให้รากมา เลยเขาขุดรากมาให้
They're all for him.
เราก็มาลงดิน
I think Max is saying, Chalita's giving me free fruit.
ดูดิ
Babe?
ลูกอ้วนอ้วนอวบอวบเลยจ้ะ
I get these.
อวบอวบเลยจ้ะ
Oh, I thought you were gonna eat the ones
Oh, I thought you were.
นี่
Okay, see all the way down the bottom? Yeah.
อ่ะ ฮัลโหล
I.
แม็กรอกินราสเบอร์รี่หรือเปล่า โอ้ยดูดิดูดิ นี่นะทุกคน นี่ เก็บก่อนนะคะ เขาจะได้มีรุ่นใหม่ออกมา นี่นี่ดู ราสเบอร์รี่ค่ะ สดๆจากสวนหลังบ้านนะจ๊ะ
You want these?
นี่
Ow. That's good.
ดูนะคะ
Oh,
ปิดปุ๊บ
that's good. I'm wearing long sleeves today.
อืม
Mm, yeah.
Ooh.
ดูวันนี้ เดี๋ยวก็เปิดให้เดี๋ยว
Ow.
เดี๋ยว อ่า
Max, don't touch that.
เก็บราสเบอร์รี่ นี่เห็นไหม เก็บง่ายมาก อ่ะ อันนี้ thank you ค่ะ เยอะ มากๆทุกคน
Can I eat the last strawberry?
Uh-huh.
แต่อย่างหนึ่งคือต้องระวังเพราะว่าเขามีหนามเยอะนะคะ ต้องระวังหนามเลยแหละ กิ่งราสเบอร์รี่อ่ะเขามีหนาม ชิมสิ อุ๊ย หวานมาก
Look at Max.
หวานอร่อยมาก
What's he doing?
รีบเก็บเลยจ้ะ
He's staring at you guys.
Hmm.
เนี่ยดูดิ คนเขาจะอยู่แบบข้างใต้อย่างเงี้ย คือเราสงสัยเราต้องจับ เราก็ให้ดาเลนเด็ดปะ
Hmm. What?
อันนี้
Hmm.
นี่เดี๋ยวจะ
Yeah, I do.
ยกให้ดาเลน
There a lot in there?
ยกให้ดาเลนเก็บนะคะ
Can you get those, babe?
เพราะว่ามันเยอะมาก
Hmm. Where? Where? Ooh,
We don't need the one on the ground นะนี่
look at this.
ให้ดาให้ดาเลนกับใช้
Ow.
โอ้ยโดนหนาม
Ow.
เยอะ เยอะเยอะ
Here, I'll set this down here.
Mwah.
เยอะมาก
Okay.
Ah.
Mm.
Ow.
ฝั่งนี้
Where'd it go?
Me got it.
Oh.
อันนี้ นี่ ดูดิ Oh my god
I get them.
Okay, go the other side.
Hi everybody, I'm gonna pick them.
Max, get out of there. Matt, no, no, no.
Oops, I think I got a little juice.
No, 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 you cannot have those.
เก็บได้ไหม
What's that? Is that the chicken?
I... E, what is this? Are we gonna wash them? Are we gonna wash it? I got,
Hmm.
I found this.
ถ้าหล่นเราไม่เอานะลูก
<gasps> Ooh.
อยู่ข้างใต้
Ah!
เฮ้ยระวังนะลูก อยู่ข้างใต้นะคะ อุ๊ย โอ้ยเสียดาย
Oh.
เสียดายมาก
Daddy's turn. I'll take care of Max. I'll play with Max, okay?
ทุกคนดู หล่นเต็มพื้นเลยอะ เสียดาย ว่ะ
I'll go get your ball.
นี่ เสียดายอะ หล่นดินนิดนึง ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวไปล้างก็ได้ โอ๊ยหมอโหนี่ หล่นดินนิดนึงอะ แต่มันเลอะอะจะเลยลงไปนั่งกับพื้น
Calm down. Calm down.
เจอเม็ดหนึ่งตรง นี้
Calm down.
Hey, that's an egg.
Calm down.
I got the egg in my hand. He's trying to eat the egg. I know he likes eggs now.
Calm down.
He ate the last one.
Come on. No rising. No dirt. Just the ball.
พอละมั้ง แต่สินับมาให้นี่
Mm.
เดี๋ยวไปเก็บ เอ่อถั่วลันเตาต่อนะเดี๋ยวคะเดี๋ยวไปเอา
Get
เดี๋ยวไปเอาตะกร้ามาเก็บถั่วลันเตาดีกว่า แม็กซ์ แม็กซ์ come here. ขอบคุณครับก่อน
I gave him too much energy.
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
Wake up.
สวัสดีครับ สวัสดี ครับ
Good boy.
สวัสดีครับ
Okay.
เก็บราสเบอร์รี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บถั่วลันเตาต่อเลยนะ
They were yummy.
เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน ต้องเอาวางสูงๆนะคะ เดี๋ยวคุณแม็กไปกระโจนนะ เก็บไว้ตรงนี้ก่อน ราสเบอร์รี่ Chalita ช่วย Daddy เก็บลูกมามีถ่ายวิดีโอก่อน
Can I have scissors?
In there. Okay, you gonna go? Okay.
Go.
ดารินใช้มือดึงเร็วกว่า
Ooh, I found one. Ow.
ได้ไหมลูก
Ah!
โอ้ย เจ็บไหมน่ะ
That scared me!
Max?
Max put his whole mouth in the sharp part.
Oh.
<laughs> แม็ก ชอบมาก
Go to the, maybe go to the other bush.
แม็กชอบถั่วลันเตามาก
There's stuff down lower.
That scared me.
โอ้ยดูเด็ดทุกคน
I'm trying to get the
คือดกมาก
big one.
ดกทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บให้หมดเลย แล้วก็จะเหลือแต่ฝักเล็กๆไว้เพราะว่าเดี๋ยว อ่า ให้เขาโตเต็มที่ก่อนนะ
Max?
แต่ก็น่าจะเก็บได้อีกสักรอบหนึ่งนะ คะถ้าเก็บรอบนี้
I want to show you guys something.
แล้วอะ
I want to show you guys something.
อะไร อืม
Daddy,
อืม
Mommy,
yeah
um, me,
อืม
Max.
อ๋อ ให้แม็กกินอันนึงไหมลูก
How about you eat yourself?
แม็กชอบ มาก
Eat yourself.
<laughs>
I'll find another Max.
แม็กชอบถั่ว เอ่อ ถั่วลันเตามาก อร่อยไหม
That's the perfect Max ever!
โอ้โห
I found Max. Hey guys, I found Max.
โอเคลูก don't don't pick the small one baby.
Why not?
Keep for later. Pick just the big one, okay?
Can I eat it then?
Do you wanna eat it? It's up to you.
No, Max.
There you go. Ah.
<laughs> แต่เลนปีนขึ้นไปเก็บข้างบนเลย ระวังนะนี่ Careful.
No.
โอ
Excuse me.
Fighting with the
้ ยดูดิ ดูดิ
bumblebee.
เยอะมาก
What?
The bumblebee over here is buzzing around.
ดก มากทุกคน ตัดได้ไหมลูก
Look at how much I got.
โอ้ นี่คือถั่วลันเตานะคะ ที่เก็บได้ตอนนี้นะคะ ยังเก็บไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ายังมีอีกเยอะเลย เก็บอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีคนมานั่งเฝ้าด้วย
No.
That's good for now, huh?
No, it isn't.
เยอะเยอะมาก